รูปต่อไปนะครับ รูปนี้ก็เป็นวิทยากรประจำ ท่านพระอาจารย์มหาเพลินชัยธรรมธโร ก็ขออาราธนานะครับ
ขอนอบน้อมแด่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น พร้อมด้วยพระสัทธรรมและคณะสงฆ์ผู้สูงสุด ขอโอกาสพระเถรานุเถระเพื่อนสาธมิกทุกๆรูป เจริญพรอุบาสกอุบาสิกา ผู้ใฝ่ในธรรมทุกๆท่าน ผม <coughs> ก็มีเรื่องจะมา พูดนะครับ เกี่ยวกับการทำงานของฝ่ายวิชาการ ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์แก่ หลายๆรูปหลายๆท่านบ้างนะครับ การทำงานเนี่ย เกี่ยวกับการทำเอกสารทำหนังสือนะครับ หรือว่าค้นคว้าข้อมูลเนี่ย รู้สึกว่าเป็นงานหนักเหมือนกัน นะไม่ใช่เรื่องง่าย คือมาหาคนทำยากนะครับเกี่ยวกับการทำหนังสือ เพราะมันต้องค้นคว้านะ ต้องค้นคว้าหาข้อมูลเนี่ย แต่ว่ามันเป็นธรรมดาของการทำงานนะครับ มันก็ต้องมีอุปสรรคนะ ไม่มีอะไรที่ได้มาแบบลอยมาจากวิหารนภาอากาศนะครับ ธรรมดามันก็ต้องมีอุปสรรคกันบ้าง แต่ที่ผมสังเกตเนี่ยถ้างานไหนที่มันยาก มันมีรายละเอียดอะไร มันเหนื่อยหนักหน่อยนะ ยิ่งต้องใช้ความคิดนะครับต้องใช้สติปัญญามากๆนะ หรือใช้ความละเอียดอ่อนมากนะคนไม่ค่อยอยากจะทำนะครับ แต่ความจริงมันมีหลักการอยู่นะถึงมันจะยากแต่ก็ เราถ้าพยายามนะ ไม่ล้มเลิกมันก็จะสำเร็จจนได้ครับ ถ้าสมมติเราจะทำเอกสารชุดหนึ่งเนี่ยบางที เวลาเราคิดน่ะมันก็ว่าง่ายตอนคิดตอนแรกนะ แต่ว่าลงมือทำมันเห็นอุปสรรคเลยคือความยาก ในการค้นหาข้อมูลเป็นต้นนะครับ เราก็ทำแบบหยาบๆก่อนชั้นแรกนะ แล้วก็ รอบที่สองก็เริ่มเก็บรายละเอียดครับ พอรอบที่สามก็มาย้ำอีกทีหนึ่งเนี่ย ซึ่งบางอย่างมันก็ต้องอาศัยเวลา นะครับ แต่ถ้าเราไม่ล้มเลิกนะไม่ที่ไม่ทิ้งงานนั้นไป พยายามต่อครั้งแรกยังไม่ประสบความสำเร็จครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครับ ทำไปเรื่อยๆ ถ้าเรามีฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา ที่พระพุทธเจ้าตรัสได้ว่าอธิบดีธรรมสี่ใช่ไหมครับที่จะไม่สำเร็จนั้นไม่มีเลยครับสำเร็จแน่นอน อันนี้เป็นเรื่องที่ไม่เหลือวิสัยหรอก เรื่องที่สูงสุดยากกว่านี้คือการบรรลุเป็นพระอรหันต์ นะ พระสาวกทั้งหลายสมัยก่อนเขายังทำกันได้ครับอันนี้ทำไมเรื่องแค่นี้เราจะทำไม่ได้ ขอให้เรามีหลักการก็แล้วกันผมก็เลยเห็นเลยโอ้เวลาทำงานเนี่ยมันมีอุปสรรคจริงๆนะครับจริงๆนะแต่พอพยายามภาคเพียรไปนะครับอาศัยความศรัทธานะ เห็นประโยชน์เห็นคุณค่านะครับ เราก็จะฝ่าฟันอุปสรรคนั้นแล้วก็สำเร็จนะครับทำสำเร็จได้ อันนี้เกี่ยวกับการทำงานนะครับที่ฝากไว้เป็นข้อคิดนะเพราะว่าปีนี้นะเห็นเห็นเลยว่า ผมได้นัดคณะวิทยากรมาประชุมคุยกันก่อนมาอาทิตย์หนึ่งนะครับหลายๆคนได้ใช้ความคิดร่วมกันน่ะ ในการมาถกปัญหาก่อนที่จะขึ้นสัมมนา รู้สึกว่ามัน มันได้แง่มุมอะไรหลายๆอย่างได้ความรู้ก็เพิ่ม ความกระจ่างก็หลายๆอย่างนะครับกระจ่างมากขึ้น และมันเบา ถ้าค้นคนเดียวเนี่ยหนักมากนะครับแต่พอหลายคนมารวมกันเนี่ย หลายหัวดีกว่าหัวเดียวใช่ไหมครับอะไรที่มันยากนะมันมันง่ายขึ้นมันเบาขึ้น ความชัดเจนกระจ่างอะไรก็ดีขึ้นครับ เห็นเลยความสามัคคีของหมู่คณะนำสุขมาให้ครับเป็นอย่างนั้นจริงครับ แต่ว่ามันน่าจะมีการสานต่อตรงนี้นะ แล้วเราน่าจะมีโอกาสมีเวลาสัก ปีหนึ่งสักสองสามครั้งได้มาถกมาหาประเด็นที่มันเป็นแง่มุมน่าสงสัยนะครับแล้วค้นคัมภีร์กัน เพราะทุกคนก็เห็นว่ามันได้รับประโยชน์จริงๆนะแต่การที่จะมีการสานต่อนะนะครับรู้สึกว่า คือมันไม่ค่อยต่อเนื่องแล้วก็ไม่ค่อยพร้อมเพรียง ถ้าเราให้ความต่อเนื่องแล้วก็พร้อมเพรียงในการทำงานนี้นะซึ่งเป็นงานยากนะครับ งานเครือข่ายของเราเนี่ยโดยเฉพาะการค้นคว้าข้อมูลเนี่ยมันจะพัฒนายิ่งกว่านี้ครับ นี่คือที่มองเห็นนะ นะครับ ให้ ให้เราใส่ใจไว้อย่างนี้อย่างที่พระอาจารย์สมบูรณ์ท่านได้พูดแล้วนะครับ คือทำงานรับใช้พระพุทธเจ้า เราเกิดมาชาติหนึ่งเนี่ยนะครับ เราได้มาทำงานรับใช้พระพุทธเจ้าเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสนะครับเป็นประโยชน์สูงสุดที่เราได้ทำแล้ว ไม่มีอะไรยิ่งกว่านี้แล้วครับทีงานทางโลกเยอะแยะมากมายเราเรายังทำได้ใช่ไหมครับทุ่มเทกันเอาเป็นเอาตายนะบางทีมันก็เพื่อกามคุณนะครับ ผลสุดท้ายก็ อะไรนะแก่เจ็บตายไม่พ้นนะครับมันไม่ได้มีอะไรเป็นสาระแก่นสารเลย แต่งานเนี่ยคือการรับใช้พระพุทธเจ้านะครับทำเพื่อประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา เพื่อประโยชน์แก่สัตว์โลกนะครับเพื่อประโยชน์สุดของ ชนประชุมชนทั้งหลายเนี่ยมันเป็นงานที่แบบสูงส่งส่งมากนะ อย่างที่เขามีคำว่า ตามรอยบาทนะ เป็นข้ารองบาทของในหลวงใช่ไหมครับนี่ถ้าเราเป็นข้ารองบาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ซึ่งผู้ที่มีพระคุณอันสูงสุดเนี่ยพระปัญญาพระมหากรุณาธิคุณพระบริสุทธิคุณนะครับเป็นผู้ที่ใคร่ประโยชน์สุขต่อมนุษย์และเทวดาทั้งหลายและทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง นะครับเป็นเวลาช้านานนำประโยชน์เกื้อกูลให้แก่สัตว์ทั้งหลายโดยส่วนเดียว และคำสอนพงทุกบททุกตอนนะครับประกอบด้วย อรรถธรรมเป็นไปเพื่อประโยชน์ทั้งนั้นเลย เป็นสิ่งที่แบบมีค่าสูงสุดแล้ว เราน่าจะทำศรัทธาสติปัญญาให้เกิดขึ้น โดยใส่ใจถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ศึกษา มีความเชื่อมั่นศรัทธาอย่างจริงใจในคำสอนครับ แล้วก็พยายามนำผู้ปฏิบัตินะ เวลาเรามาทำงานเครือข่ายก็ดีศึกษาธรรมวินัยก็ดีให้เราทำใจไว้อย่างนี้แล้วมันจะมีกำลังใจครับ ถึงจะมีอุปสรรคบ้างอะไรบ้างนะแต่ถ้าเรามาใส่ใจอย่างนี้มันจะรู้สึกภาคภูมิใจนะครับ เราไม่ใช่ทำงานแบบเหลวไหลงานที่ไม่มีสาระนะแต่เป็นงานที่แบบรับใช้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เดินตามรอยบาทของพระองค์นะครับเพื่อประโยชน์สุขของสัตว์โลกและก็เพื่อความพ้นจากทุกข์ของตนเองด้วยนะครับ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งครับขออีกนิดหนึ่งนะครับสักนาทีสองนาที เกี่ยวกับการทรงจำพระปาติโมกข์นะครับเนี่ย ปีนี้ผมได้ลงสอบภิกขุณีปาติโมกข์ครับ ที่ลงสอบนี่คือ ต้องการกระตุ้น ให้พระหนุ่มเณรน้อยนะครับภิกษุสามเณรทั้งหลายเนี่ยได้ทรงจำคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนแรกผมกลัวนะปีนี้กลัวว่าจะไม่มีใครส่งมุขปาฐานนะครับภิกขุภิกขุณีเนี่ยกลัวจังเลย ไม่มีใครส่งหนูว่าขาดการสืบทอดเลยนะครับ เพราะว่าหาคนที่จะมาทรงจำไม่ไม่ค่อยมี หรือบางคนปาติโมกข์ไม่ได้หรือบางคนปาติโมกข์ได้นะครับภิกขุได้แต่ภิกขุณีไม่ได้ บางคนได้แล้วไม่ได้ทวนเลือนครับลืมไปเลย แล้วคิดว่าเราน่าจะทำเป็นแบบอย่าง ให้คนอื่นได้ดู ว่ามันทำกันได้นะท่องปาติโมกข์จนคล่องปากขึ้นใจแม่นยำแล้วก็ทรงจำภิกขุณีนะครับปาติโมกข์ได้อีก ทรงจำได้แล้วก็ คือสามารถทบทวนแหละแล้วก็มาใช้งานได้เรื่อยๆไม่หลงไม่ลืมเขาเพราะมีการทบทวนเรื่อยๆต้องการจะกระตุ้นให้ทุกๆรูปเห็นความสำคัญในการทรงจำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอาคำสอนของพระองค์มาไว้ในจิตในใจในตัวเรานะครับ นะตรงนี้พ่อกลัวว่าจะขาดสายก็เลยลงสอบในครั้งนี้นะครับนะ อันนี้ คงจะพอสมควรเก็บเวลานะครับรู้สึกว่า ในท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ เราท่านทั้งหลาย จงยินดีในการศึกษาและปฏิบัติตามธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นไปจนถึงความวิมุตติหลุดพ้นคือพระนิพพานด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ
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 สาธุสาธ
สาธุ
ุ